ฮ่าฮ่ามีคนจำนวน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามให้ผมด้วย กดกระดิ่งเพื่อจะได้เม็ดแรกก่อนใครนะครับเจอกัน
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอ่อแนววาซีนะฮะเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟของบนคอมนะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบจุดสอง นะครับใครสนใจที่จะให้ผมโปรโมทก็ติดต่อมาได้นะครับราคาถูกๆกันเลยดีเลยเชียวอุ้ยขายของ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าเซิร์ฟยิงปืนเซิร์ฟนี้ก็คือมันดียังไงนะฮะแต่ผมก็ขอไม่อวยกันไปละกันนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายนะฮะ <laughs> ผมว่าผมจะมาลองทำ Minecraft ในคอมดูนะ ในมือถือมันเริ่มแบบ เงียบกริบอันนี้คือสามารถความสามารถของยศต่างๆของเซิร์ฟนี้นะฮะยศนี้ก็จะเติมครบนี้เติมนี้อะไรประมาณนี้นะฮะความสามารถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดินตรงมานะฮะก็จะมีของ free item เอ่อ free item นะครับแล้วก็กดรับไปเลยแล้วก็มีอันนี้คือ reward นะฮะ reward ก็คือของชดใช้หรือเปล่าจึง นี่ อันนี้ก็คือเป็นเซตนะครับผมว่าของ reward น่าจะดีกว่าปะ อันนี้คือไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับหากทำหายนะฮะโปรโมชั่นซีซั่นสิบนะครับ อ่าผมขอใส่ชุดนี้แล้วกันเนาะ จะแจกเยอะเลยนะฮะของ ครึ่งนี่กดที่ขวาเพื่อใส่แล้วก็มีปืนนะฮะ เรียบร้อยแล้วเรามีแม็กไหม อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับมีดู status ของด้วย อ่าแล้วดูยังไงอ๋อนี่ ก็เอาของมาดู ไม่รู้สิ ตัวนี้คือโปรโมชั่น สำหรับเอ่อผู้เติมสุดๆนะครับเติมเยอะสุดประจำเดือนรับไปเลยนะครับไอ้ปืนหาเหี่ยวนี่แปลว่ามันน่าจะปืนเทพนะตัวนี้เป็นโปรโมชั่นอีกแล้ว โปรโมชั่นเยอะจริงๆนะครับเซิร์ฟนี้โอ้โหอย่างอวยเฮีย อะไรครับเนี่ยอันนี้คือใครแลกไม่ได้ติดต่อแอดมินนะฮะ อันนี้คือเอานี้มาแลกไอ้นี่นะฮะ เอาคือของกากมาแลกของเทพหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจตรงนี้คือ อันนี้คือเกลือแลกของนะครับใครเอาเกลือเนี่ยมาแลกของได้นะเออเอาเกลือเนี่ยมาแลกของได้ตัวนี้เป็นใครเนี่ย เซตเหรอน่าจะเป็นเซตนะครับแล้วก็มีตัวละครด้วยผมมีตัวละครปะ ไม่มีสินะ เสียดายจุงเบย นี่ มาโคครับมาโค โอเคประมาณนี้นะฮะสำหรับตรงนี้ไอ้ตรงนี้เป็นโซนกฎต่างๆของเซิร์ฟ ทุกคนต้องมาอ่านกฎด้วยนะเดี๋ยวแบบซวยเอานะครับแล้วผมอยากแสดง เอฟ พี เอส อ่ะ เอฟ พี เอส ผมร้อยกว่าเอง ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะ นี่คือผู้จาก เอ่อผู้ชนะจากกิจกรรม กิจกรรมลึก ลึกแคนเหรอลึกแคนลึกแคนกันเชียวนะฮะลึกแคนอะไรครับเนี่ย ลึกแคนคืออะไรวะ ฮะลึกแคน ลึกแคนอะไรวะงง ตัวนี้คือมันแลกของออนไลน์นะฮะ มันมีอื่นๆอีกมากมายนะแต่ผมขอทับ shop ก่อน กึ่ง ปืนนี้มันใช้กระสุนอะไรอ่ะ ให้ผมเดานะ ให้ผมเดาปืนแบบนี้กลมๆแบบนี้ใช้กระสุนนี้แน่ อ๋อถือได้กระบอกเดียวเหรอ เนี่ยเดาถูกด้วย เดาถูกด้วยเป็นยังไงล่ะ แต่ก่อนมันก็โหดเกินไปนะอืมบางทีอะ แล้วทำแล้วผมเก็บของตรงไหนอะ เดี๋ยวผมหาที่เก็บของก่อนนะแล้วตรงนี้คืออะไรอะ warp อนะครับตรงนี้คือ warp อคลิกก็จะมี warp ต่างๆมี warp จุดแรกของด้วย แล้วที่เก็บของไว้ไหนอะ หรือว่าน่าจะอยู่ตรง เดี๋ยวผม warp ก่อนแล้วกัน จุด warp นี่ warp มาจุด warp แล้วก็เราจะไปที่ home zone แล้วกันนะครับ home zone เราเป็น home zone หนึ่งนะ อ่ามาแล้วนี่ไงที่เก็บของเราก็เก็บของได้เลยเฮ้ยกระสุนเอาไว้ อันไหนที่เราจำเป็นที่แบบยังไม่ใช้ตอนนี้ก็เอาไว้นะฮะ ยิงได้ปะ โอเคยิงได้อยู่เนาะ เสียงปืนไม่รู้ดังเกินไปป่ะนะ ผมไม่ได้ใส่หูฟังไง เสียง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  เสียงออกมาเนี่ย มาดิ อยากจะใส่หน้าคนน่ะ อยากใส่ Converse แล้วเข้าไปเตะหน้ามึงอ่ะบีบสองตีแล้วกูเจ๊กันอุ้ย เฮ้ย ทำไมผมยิงเขาไม่ได้อ่ะ โกงเกินโกงเกิน โปโปครับโปผมเจอโปครับทุกคน อะไรวะเนี่ยเจอโปเหรอ ใช่อยู่ ผมโซนหนึ่ง ไปรอบนึงแล้วกันนะทำไมแม่งแรงจังวะ เอาเซตฟรีไปไปแตกสักหนึ่งเซตแล้วกันนะ อืม อืมอืม อ้าวไม่ได้เหรอเนี่ย ครับชอบครับ จึกึง จึกึงแล้วก็แม็กนี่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  นี่ มา โอ้ไม่ได้เก่งไอ้สลัดผัก โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะไม่ได้ตึงอะไรหรอกแค่แหละเซตมันโกงเซตมึงมันโกงอะครับที่จริงอะผมก็โหดมากนะอืมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับพี่น้องประชาชนทุกคน จุ๊โม